แล้วตอนนี้เหลือเวลาเตรียมความพร้อมประมาณอีก 10 นาทีนะคะ
โอ้ 150โอ้ มานะครับมาเที่ยวงานกันเยอะๆครับ มีแต่ทุเรียน ไม่แพงครับเนี่ย
เป็นจำนวนกองแบบในเอง
โอ้อันนี้โล130อันนี้อย่างสวยๆลูกละ180อันนี้ได้รับการรับรองด้วย สุกพร้อมทานโลละร้อยลูกละร้อยโลละร้อย ฮะ ลูกใหญ่เลย พร้อมทาน สุก150อันนี้ขายเป็นกิโลละนะไม่ใช่ว่าลูกละนะ สุกพร้อมทานเลยนะครับเนี่ยมีจนตั้งแต่วันที่19ถึง วันที่23
โอ้เจ้านาย นี่เลิกงานแล้วมาหนุ่ม
วัดทุเรียน มานะครับมานะครับมากันเยอะๆครับ เอา โอเค โอเคขอบคุณครับ ประมูลครับช่วงนี้
จาก100เหลือ90ค่ะคุณแม่ขาด่วนเลยหมดแล้วหมดเลยจ้า ลูกค้าสินค้านาทีทองนะคะมีจำนวนจำกัดผู้ประกอบการลดราคาพิเศษให้
ขออนุญาตนะครับ
มีแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าเวลารอบเท่านั้น เอาล่ะตอนนี้นะคะเหลือ ลูกชิ้นเนื้อ เนื้อเสียบไม้แล้วก็เนื้อแดดเดียวค่ะปกติห่อละ100ค่ะมีทองไปห่อละ90ลูกพี่มาเลยจ้า กับแก้มชั้นเลิศห่อละ 90 บาทนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ด่วนเลยค่ะคุณแม่มาซื้อก่อนแล้วมาลดแล้วลดอีกลดให้เลยคุณพี่มาดูก่อนแล้วจาก100เหลือ80 บาทค่ะลูกชิ้นเนื้อเนื้อเสียบไม้แล้วก็เนื้อแดดเดียวค่ะ80 บาทค่ะคุณพี่ขาถ้าไปหน้าร้านขาย100ปกตินะไม่มีราคาพิเศษแบบนี้นะคะ มาเลยค่ะด่วนเลยค่ะคุณพี่ไปเลยในวันนี้ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราลดราคาพิเศษให้สุดๆไปเลยจาก100เหลือ80 บาทคุณแม่ไปดูก่อนไม่ซื้อไม่ว่ากัน หมดแล้วหมดเลยค่ะ คุณพี่ใครที่ชะล่าใจ จาก 90 ตอนนี้ลดไปเป็น 80 แล้วนะ เอาไปเลยค่ะ เนื้อแดดเดียวค่ะ เนื้อเสียบไม้ค่ะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ แพ็คละ 80 บาทค่ะ ด้านนี้คุณพี่ดูเลย 80 บาท คุ้ม 80 เนื้อเสียบไม้ก็มีค่ะ เนื้อแดดเดียวก็ได้ค่ะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ กับแกล้มชั้นเลิศทั้งหมดเลยคุณพ่อมาดูแล้ว เหลือ 80 ค่ะ เหลือ 80 ค่ะ
คืนครับ
เน่มาเลย มาเลยค่ะด่วนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ